สบายดีตอนบ่ายๆพี่น้องบ่ายสอง บ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามสบายดีทุกคนเงียบสงบบานนี่พี่น้อง เหลือแค่เก็บเต็นท์แล้วก็ถ้วยวงกองจอง เก็บขยะก็สิเป็น หน้าที่มื้อแลงเนาะน้องเนยน้องนัชชาพ่อใหญ่อ้อย บ่หลายดอกพี่น้องขยะเนาะ ขนาดงานบ่ใหญ่นะนี่พี่น้องหั้นเดะบ่มีขยะได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่เฮ็ดนี่เก็บไปนำแหน่นะพี่น้องเนาะ บ่มีขยะได้ แต่ว่าวงไฮโลก็ยังวงหนึ่งพี่น้องพู้ตอนนี้บ่ายแล้วได้ เหลือแค่งาน เอางัวเข้าหอเนาะพี่น้องบัด งัวเข้าหอนี่สิบ่ได้จัดอยู่นี้เนาะพี่น้องมีแต่เอางัวไปล้มอยู่หอปู่ตาบ้านนาโมงหอปู่ตานี่อยู่เซิงนี่เด้อพี่น้องเด้อ ไสน้อเบิ่งเบิ่ง เซิงไสน้อ นี่แหละเซิงนี่แหละพี่น้องเซิงแถวนี่แหละ หลุมมือเราลงไปแหละ นั่นๆๆต้นไม้ใหญ่ๆนะพี่น้องนั่นแหละนั่นๆๆนั่นๆๆๆนี่ อยู่ฝั่งน้ำโมงเด้อพี่น้องต้นนั้นอยู่ฝั่งนั่น หอปู่ตาน่ะอยู่สั่นอยู่ล่างนั่นแหละอยู่ล่างเงาไม้ต้นนี่แหละพี่น้องเนาะ นี่ นี่ต้นเดียวนะพี่น้องเห็นบ่ใหญ่กว่าหมู่นะ ต้นยางพี่น้องอย่ามองนั่นเลยพี่น้องหอปู่ตาน่ะอยู่ในเงานั่นเลยหม้องช่วงเราไปหาเห็ดก่อ แต่เขาบ่แท็กก็รอเก็บเต็นท์เพิ่นพอแท็กก็เก็บไปแล้วเต็นท์หนึ่งยังเต็นท์หนึ่งพี่น้องเอ้ย เฮ้ย โหดพี่น้อง งานงานเสร็จแต่ยังไม่เสร็จแต่ยังไม่เลิก <coughs> บักหำหลับ
รับเลยดิ
โอ้ย
นอนโอ้ยสวัสดีพี่น้อง
ถึงอยู่บ่พัดลมถึงอยู่บ่
อยู่ไกลพุ่นบ่
มันอยู่ไกลโพดเด้อ อือ อ้าว
ถึงค่ะก็
อือ อืม งานแล้วแล้วก็
โอ้ย
โล่งบ่
โล่งใจเลยบัดนี้แห้งยาวๆสุดๆเลย
โล่งแบบสุดๆบ่ ตะกี้อึคืออึคืออยู่บ่
อืม
เหลือแค่
ยังคว้าบัดนี้
อีกจักมื้อนี่นะสิเอางัวไปมอบให้เขาเจ้านะ
จะพ่อมาได้ก็อายแล้วนะบ่โตนะ
แม่นแล้วนะแล้วก็แล้วเนาะ
เอ้ย
ตัวนี้เราบ่ได้อันนั้นนำดอกเนาะ
อืมอืม ไปหาเจ้าอย่าเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเลย
<coughs> อืม
ไปจะกินบ้านเมืองก็ไปกินก็ไปกินโลด
แม่น มีแต่พ่อบ้านประกาศเนาะ
อืม ชาวบ้านประกาศ
ว่ากิน กินงัวเขาหอแปลงดิน
อืม
ท้าวดาวแปลงดินนั่นแหละ
แล้วก็จบว่ามัน
เออ
อ่า บ้านเมืองเฮาสะอาด
โล่งแล้วบ้าน
แล้วแล้ว นั่นถึงว่าเขาฮ้อบัดนี้
อืม
เขาจะพ่อมาได้ไปหายแล้วนะ
อืมมีแต่
มีคนกินนี่วะ
มีแต่ให้ท้าวดาววิทย์วันศีลมีแต่ท้าวดาวเข้าไปปรึกษาพ่อบ้านกับอันก่อนเขาจ้ำ
อืม
ว่ามื้อใดเขาเจ้าก็หามื้อ
เขาพ่อเขาก็ประกาศเนาะ
แม่นเขาเจ้าก็หามื้อ
อืม
โล่งระบาดนี่
บ้านนางงเนาะ
เฮ็ดสุดระบาดนี่พู้นแหล้วมีแต่หาเงินไปอีกสามปีสามเดือน
แล้ว เออ
หาเงินไป
มันได้บทปีไว้นะเขาเดียวบทเนาะ
โอ้โหยนั่นแหละจังว่าคนเรามันเฒ่าไวนะ
อืมคือหน่อยก็เท่าไว้
อืม
คราวเดียวนี่คือเบิดเอง
จ่ายค่าเต้นไปแล้วบ่นี่นะ
ไม่คือสิจ่ายไปแล้วนี่
ห้าแสนบ่
คือเราหาแสน
ห้าแสนกับเกือบพันบาทพี่น้องเอ้ย
อืม
พอดีเงินก็ทุ่มเทให้งานเบิดเนาะ
อืม
หาใหม่
ที่งาน
สิเฮ็ดแจกข้าวอีกสามปีก็หาใหม่เพื่อแหละเพื่อได้สามปี
หาใหม่
โด
ไปอะนะน้ำเบาด้าไง
ฮะ
แจกขนมน้ำเบาด้าไง
แจกอยู่ไส
นี่แหละ
ฮะ
แจกพวกเขาจะลินนะ
นี่นี่แหละ
ขนมมาไส
ไปแม่ร้อยเขาจะแจกขนมนี่ไป
ลุงลุงซื้อให้
ลุงลุง
ไปร้อย
อะไร
นัชชา
เฮาก็อยากเด้
ไม่ก็แจกก็จะมาให้มันนี่นับว่าขนมมันไม่เท่ากินน้ำเด้อ
เอายายจ่อยก็อยากมานี่ขนมนะ เอามาให้ยายจ่อยก่อนเอามาพี่
พุ่นนั่งอยู่ห่มพุ่น
อีนัชชาอยู่พุ่นบ่
นี่ได้นัชชานี่
อีอีเนยได้สะ
อีนุ่ยเขา
เขาเมื่อเบิดเลยเนาะบ่มีไผเลยได้นี่นะ
ไม่แต่ผู้เฒ่าแล้วแต่ก็จะ
ก็มา
มีหยังแน่น่ะ
ขนมมุกพี่ทางฝั่งไทย
ป้า เอายายจ่อยสิ
ให้ลูกให้หลานแน่เอ้าแตกมันยัง
อืม อ้าวแตก
ไอ้ดอกไม้นี่เลยนะ
ใส่มันมีขนมหยังแน่อันนี้เบิ่ง
เดี๋ยวเล็กน้อยเด้อแน่
โอ้
อืมอ่ะขายอยู่พออีมินขายออกจากถุงน่ะแต่ศพมันน่ะ
ตกเงียนไป
ลูกอมก็มีตัวนี้
อมก็มีป่ะเอ้ย
มันอยู่ในศพนะ
อืม
เออขายออกเทใส่นี้
อยากกันกินเด้อเพิ่นว่า ลูกอมลูกเอ็มก็มี
โอ้ สนใจตัวนี้เลยนี่
เดี๋ยวปะ
นี่นี่แฮกนี่
อืม
เออเทแบบนี้แหละพออีมิน เออ อ้าวมาสัมผัส
ปีก่อนได้หรอบ่
เอาแล้ว
สัมผัสยายจ่อยผันมาเพาะขนมดวงลุงบานพี่น้องเอ้ย เอ้ายายจ่อยอยากได้ตัวไหน
อืมเอาไม่จอย
ไปเบิ่ง
เอาแล้วเอาไปให้เสด็จพาไปแจกกระเป๋าแล้วสิถ่ายคลิปเสด็จมันก็ยาย
ห้องเขาจะแม่นะใครแน่นี่
โอเคอ่ะจีจีกดูนี่จีกแบ่งให้เรา
เมื่อไปทำไม เขาเลิกกันได้น่ะ
อย่าเพิ่งไปวันนี้นี่
เอาอย่าพาไป
ห้องก่อน
กินขนมก่อน
เริ่มก่อน
สร้างกับใบทอดโอ้ย
ไปอ่ะ
มาทันเลย
น่ะยังอยู่แฟตนั่นอันเมียนบ่
เอานะโอ้ยเอาบ่ค่อยมาก อย่างเฮาเล่นก็เบิด สิบพันกีบแล้วก็ยา
สิบ่นั่นบ่
ให้พี่น้องไปแจกขนมเรียบร้อยพี่น้องกับพ่อมันนี่
แล้วแล้ว พี่นางดิ
สิ สิแต่มันหน่อยโพดพู้นแหล้ว
พี่นางเมื่อแล้ว
ยัง
ผัว
มีอาจิตยัง อาจิตบ่เห็นนะ
เมื่อไหร่แม่
อืม
อ้าวเมื่อไว้ตั้งตัว
จาก มีแต่มื้อแลงซุเพิ่นก็สิเก็บเต็นท์นี่พี่น้องไปส่งเนาะ
อืมเก็บเป็นสูงแล้วบ่นี่
อืมเหลือแต่นี่ก็ให้น้องน้ำกับลูกๆเพิ่นจัดการเนาะ
อืม
เก็บถ้วยเก็บบ่วงเขาในเฮือนเนาะเหลือแค่นี้เนาะ
เอาไปใส่ไปถุงเอื้อย
อืม เหลือบ่หลายเนาะ
ของตัวเองแน่เลยโดย
อืม ใครแต่เพิ่นมีลูกๆยังว่าสองสามพอได้ใช้
เขาได้ซอย
ชี้ เออเอานั่นเอานี่ยังว่า
เขาได้ซอยมือ
คันบ่มีเด็กน้อยนี่พอแห้งเนาะอสุสิอยู่กันงอมๆแงมๆจักสิ
น้องบ่มีช่วยว่า ให้มาเข้าไปอยู่
ยิ่งแห้งเย็นแล้ว อันนี้อุ่นได้
อืม
ว่าพื้นว่าคันแม่นว่าบ่มีเอื้อน้องมานอนนำก็บ่ได้คิดย้านบ่สุ
ไว้
แต่ว่ามันเย็นซื่อๆ
ก็คือย่านอยู่ในตัวนั้นเดี๋ยวนี้ก็คือเดี๋ยวนี้ก็คือไข่แน่
แล้วแน่เลย
เออไข่แน่ หืม อยู่ มาตะบ้าน
มาแต่ไสนะครับ
บ้านนวะ ที่สว่าง ไม่ใหญ่เมื่อเฮ็ดอยู่ ไอหลีดไปส่งเนาะ
อีหลีดมาแล้วเออมาแล้วเห็นมันอยู่พู้
เขาอยู่
นัชชา
เนื้อเขาเนาะ
มันปนกับสาหร่ายกับข้าวแล้วก็เค็มๆจักหน่อย
อืม
อืม
ไปเลยวันนี้ลูกชายลูกสาวบ่ครับ
มื้อเอิ้นนี่ศีลแปดบ่
อืม
วิทย์ศีลแปดนี่แต่ว่า
อืม
หมอบงัวน่ะ
เออไปไปก็หมอบไป
อืมจนพระวันศีลใหญ่เลยเนาะ
อืมแล้วไปเจออีกอ่ะ
โอ้ข่าวเดียวคือว่าสุ
ไปเจอเอออยู่ เจอวันชิ้น
อือแล้วพอจังว่าจังเฒ่าจังตายไวคนน่ะ มันไว
ไปไปเนาะ เห็นอยู่ อืมบ่เห็น
อยู่นำมีน้ำพอบ่มีน้ำก็อยู่วงพอ
จับโทรศัพท์นี่กินเลือกกินเลือกกิน
<laughs> อุ้ยนอนสั่นหัวเข่าออกมาหน่อยมึงเอ้ยแต่สั่ง
หาแม่โทรศัพท์เธอน่ะ นั่นไปนั่นไปนั่นมาแล้วฉันหัวเข่า
เออ ใช้ลูกสละได้สิปั๊บ
ปีปั๊บใส่
นอนแต่เฮิงแล้วบ่เนี่ย
ข้าวหนึ่งดิ
เพิ่นนอนเดึกเมื่อคืนนี่อันน่ะเขาเขามาโมมาทานน่ะ
อืม อืม อันประมาณเนี่ย
ได้หลายเติบอยู่บ่
ที่ว่าได้ไปสอบน้อยนี่ประจักกับบัว
อืม <coughs> เอาไปมานำบ่
อืม แค่ประมาณนั่นดิ
อืม เอาว่าถ้วยบงของจามข้าวล่างแล้วเบิดแล้วพี่น้องเลยแค่เก็บ
อืม มันเก็บมันก็เก็บไปส่งไปเชิญ
อืม อืม
มันเถอะไปส่ง ไปซ้ำเราก็หมอ
อืม แล้วก็หาเลาะส่งของนะบาดนี่
อืม จุงแล้วมันแล้ว
อืม อ่ะ สองสามคนก็เล่นเนาะ
อืม
หยอกแหยกหยอกแหยก วงไฮโลก็ใช้หาหกคนหนึ่งได้
ไปเล่นดิ
เอาล่ะอยากกินข้าวอยู่เบิดมื้ออยากจ่อยๆอยู่
ไปกินได้ไหม
กินกับซังของมื้อเช้าเราก็กินหมกหน่อไม้ กับอันกับอัน
อืม ไม่กินชีสบ่ความดันบ่
บ่ หมกหน่อไม้กับตำบักหุ่งเท่านั้น
อืม มันเบิดแล้วบ่มุ่งไหว
โอ้ยเบิดแล้วหมกหน่อไม้บ่ได้ยังบ่ได้หลาย
ฮะกับแกงน้ำเนาะ
อือแกงนำ กับกินแกงหน่อไม้นำเจ้าน่ะซุนั่งนำกันในหั้นน่ะ
ใช่นะ
เท่านั้นแหละ
เออ
เด้อ กินข้าวน่ะ
ความดันบ่จะบ่กินชีส
อืมทั้งความดันทั้งโอ้ย
เป็นหมูน่ะกินอยู่ติ
กินหมูไก่เป็ด
อืม
ฉีดนี่
ปลาเป็นเป็ดสิ
ฉีดน่ะเขาล่ำได้ก็เขาล่ำเลยซะหานะกะสุ
อืม
ออก อันคันบ่ได้กินแต่เฮิงก็บ่ได้คิดอยากได้ได้กินก็แบบกุยซะ
อืม
กินเนื้อนะมันก็กุยหั้นนะหาเฮ็ดนะเฮ็ดเฮ็ดแล้วก็ให้คนอื่นซิม
อืม เอาไปซีมสิ
อือยังอะน่ะ
กันเหือ
<laughs> โอ้ยตื่นมาแล้วยิ้มให้โลดคืออารมณ์ดีแท้วะใส่ลูกสาวล่ะ ชี้ดูค่ะ
ลูกสาวหลาได้ลูกลูกสาวหลามาทำได้ใช่ลูกสาวหลาเด้
ชี้มึงดู
อ้าว
น่ะอ่ะชี้ชี้ใส่ลูกสาวล่ะนะชี้
ซี่คักๆก็แม่บ่ฮู้ลูกจะใช้ลูกสาวหลามาทำเด้ ใช่ซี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 ่ถึงโตเนี่ยก็เอ้ย
ชี้มึงดู บาดบ่อยากเฮ็ด
อืม กินน้ำเจย อืม
ตื่นมาแล้วจินโลด
อืมถ้ามากินแล้วก็อยู่แล้วมันกิน
คนเฒ่าหน่อยนี่
กินมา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 มี
ปีปีกว่า
มา
อ่านเบิด อิ่มบ่เอาละบ่เอาละ
กินบ่นมบ่
นี่เด้นี่เด้นี่เด้นี่
เนี่ยตัวน่ะตัวจึงมันน่ะมันกิน
อือหือ
เอาบ่นมนี่เลือกเอานี่
อืม
กินบ่ อืม
อืม โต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 ขามื้อเช้านี่ก็ง่วนในคอกบ่สุ โตสิให้ฮ้อนี่ก็ง่วนในคอกบ่
มา เอาเงินน้ำคอเขาได้หาย
โอ้อืมยังจักโตบัดนี้
หัวคันไห้ก็ยังหกบ่หนูยังหกก็ยังเจ็ดหัวคอย
อืมมองบ่ดาวได้ซะ
สอง
อืมเป็นแปดเป็นเก้า
นี่ก็ลูก อืม
อืมอืมอืม
หัวหัวสิบสองตัว
เออ
สิบสองถึงว่าไอ้เนยเด้
อืม
ไอ้เนยก็ตัวหนึ่ง
เออโอ้อีน้อยมีเงือว่ะติเดียวนี่น่ะ
ไปชื่อหา
โอ้โตเท่าไหร่น่ะ
หกพัน
โถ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  อีเนยมีงัว
มันมีงัวได้อีกเลยตัวแม่
อืม ดีแล้วดีใจน้ำมันเฮือนมันก็ได้ดินมันก็ได้บ่
อืม งัวมันก็ได้
เขาซื้อเท่าไรก็ดินนะ
เจ้าเขาเก็บ
อืม
งัวก็ได้งัวตัวหนึ่ง
อืม กินได้กินได้กินได้ กินได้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  กินได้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  กินได้กินได้กินได้ ไอ้ไก่กินได้โอ้ยพายธงหะนะ เฮ้ โอ้ย
เขาหายแล้ว
อะมัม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 ลูกเออ
เอาใส่ปากขึ้นลูก
แม่น่ะอยู่วงผลแม่หั่น อันเห็นแม่มันแท้น่ะ เห็นแม่น่ะสอ
อืม
อยู่ในนี้มันบ่ได้สอนี่นะ
สบายดีกว่าเหรอ
อืม
อ่ะเฮ้ยอยู่กินกันนะขนมนะ
อืม
มึงเห็นบอกขนมจีน
ฮ้อนก็ฮ้อนตับแตกบัดหนาวก็หนาวจนตับสั่น
หืม ขนมจีนมันจะจะทอด
โพดโพพี่น้องเอ้ย
โอ้ขนมจีน
ขนมโดโซะมันจะเป็นของจีนนั่นแหละคือ
อ่ะนี่ตัวจี
ของญี่ปุ่นของญี่ปุ่น
เออ
บ่แม่นจีน
อ้าตัวสีสองเบื้องวัน
อืมแซ่บแซ่บมัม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 ไปเฮาก็สิได้เมื่อเลยนะเฮาก็ได้
อืม
บ่มีสัญญาณอยู่นี่ก็สู้อีเมื่อก่อน
อืม น้ำนี่จะมันไปจะ
มาแล้วจะสิออกมาเยี่ยมมายามใหม่จะออกมาเล่นน้ำใหม่
อืมจะ อืมจะมันว่า
เมื่อกันเด้อ
บ๊ายบายสิลูกบ๊ายบายด้วยฮะ
เมื่อกันเด้อ อ่าสอง